ต่อกันที่คู่ที่สองครับระหว่างเลสเตอร์พบกับแอสตันวิลล่าราคาต่อรองเปิดมาที่เลสเตอร์ต่อเสมอควบครึ่งครับเลสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่าโดยเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์ก็พาทีมนั้นเนี่ยแพ้เป็นเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็เป็นการแพ้คาบ้านมาเละต่อเวสต์แฮมทำให้ผลงานตลอดสามเกมหลังสุดเนี่ยก็ชนะมาได้แค่หนึ่งเกมนะครับและก็แพ้มาสองเกมกับทุกรายการส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าของกุนซือดีนสมิธก็ยังพาลูกทีมนั้นทำผลงานได้ดีในเกมลีกซีซั่นใหม่มาได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการไล่บททีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลมาได้ทำให้ตลอดสามเกมในเกมลีกเนี่ยก็เป็นการเก็บชัยมาทั้งหมดดูแล้วเกมนี้แอสตันวิลล่ามาด้วยผลงานที่ร้อนแรงเหลือเกินนะครับเกมนี้ยังไงเนี่ยก็น่าจะหาทางเก็บแต้มกลับออกไปได้แน่นอนทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสกอร์ดิคาดแอสตันวิลล่าบุกตบเลสเตอร์ หนึ่งสอง และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไปแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลยและถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วยจัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน